สวัสดีค่ะน้องๆ หลังจากที่ได้รู้เกี่ยวกับการดำเนินการระหว่างเซตแล้วนะคะว่า Union เป็นยังไง Intersect Complement แล้วก็ผลต่างระหว่างเซตนี้เรามาตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะบอกว่า Universe ของเรานะคะคือ A B C D E A มีสมาชิกคือ A C D B ก็คือมีสมาชิก B C E ฉะนั้นก่อนอื่นพี่แนะนำว่าให้น้องวาดเป็นแผนภาพเวนและออยเลอร์ก่อนนะคะ มาเลยค่ะ พอเราวาดเป็นแผนภาพแล้วเราก็ใส่สมาชิกเข้าไปเลยนะคะมีวงกลม A เซต A นะคะของเซต A แล้วก็ของเซต B ทีนี้เราสังเกตว่าจะต้องเอามาเกี่ยวกันไหม ก็ต้องดูว่ามีสมาชิกร่วมกันหรือเปล่าสังเกตว่ามีตัว C เหมือนกัน แปลว่าสองวงนี้มีสมาชิกร่วมกันนะพี่ก็จะวาดอย่างนี้นะคะ จากนั้นน้องๆก็เติมสมาชิกเข้าไปข้างในเลยค่ะ จากตรงนี้ก่อนนะคะ A กับ B มีสมาชิกร่วมกันนั่นก็คือ C อ่ะพี่ก็เขียน C เข้าไป วงกลม A นะคะ C เขียนแล้ว ถูกไหมคะ ก็จะเหลือแต่ A กับ D ฉะนั้นน้องเติมสมาชิกให้ครบวงกลมนะคะ ก็ A กับ D ตรงนี้เลยค่ะ ต่อไปวงกลม B ค่ะ B เซต B C เขียนไปแล้วนะคะ เหลือแต่ B กับ E จากนั้นก็ในแผนภาพนะคะ สมาชิกทั้งหมดคือต้องมี A B C D E น้องไปเช็คก่อนว่ามีครบแล้วหรือยังในแผนภาพเรานะคะ A B C D E ครบแล้ว ถูกไหมคะ จากนั้นก็มาตอบคำถามกันเลย ในข้อแรกนะคะ A ลบ B หมายความว่ายังไง A ลบ B คือสมาชิก A นะคะ แล้วก็ลบสมาชิกที่มีเหมือนกับเซต B ออกไปนะคะ นั่นก็คือวงกลม A ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลบวงกลม B ออกไป เห็นไหมคะที่ที่พี่แรงเงาตรงนั้นก็คือลบออก ฉะนั้นน้องจะเหลือแต่ A กับ D ถูกไหมคะ เหลือแต่ A กับ D นั่นคือคำตอบนะคะ หรือสังเกตจากในสมาชิกก็ได้นะคะว่า A นี่เป็นตัวตั้ง สมาชิกไหนที่มีเหมือนกับ B ลบออกไปเลย ซึ่งก็คือตัว C เหมือนกับ B ถูกไหมคะ น้องก็ลบออกก็เหลือจะก็จะเหลือแต่ A กับ D นะคะ นี่เป็นคำตอบแล้วก็เติมคำตอบได้เลยค่ะ ข้อต่อไปถ้าเป็น B ลบ A ล่ะคะ B ลบ A อ่ะน้องก็มาดูตรงนี้ อันนี้คือของเซต B ลบ A ก็คือลบที่เป็นส่วนของเซต A ออกไปให้หมด น้องก็จะเหลือแต่ B กับ E นะคะ หรือดูจากในเซตก็ได้นะคะ เซต B เป็นตัวตั้ง สมาชิกไหนที่เหมือนกับ A ก็คือ C เราก็เหลือแต่ B กับ E นะคะ เหลือแต่ B กับ E เราก็เติมคำตอบเลยค่ะอ่าอันนี้คือผลต่างระหว่างเซต จากนั้นต่อไปข้อที่สามคือ intersect intersect หรือ intersection ใช่ไหมคะ ก็คือเอาเฉพาะตัวที่ซ้ำกัน ฉะนั้นดูจากในแผนภาพตัวที่ซ้ำกันหรือตัวที่มันใช้ร่วมกันเนี่ยค่ะคือตัว C ถูกไหมคะ น้องเอามาตอบเลยค่ะ ต่อไป A union B คือเอาทั้งหมดในสมาชิก A แล้วก็ B มาเขียนรวมกัน ตัวซ้ำเขียนครั้งเดียวนะคะ ฉะนั้นก็คือสังเกตในวงกลมนะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ เราก็เขียนเลยค่ะ A B C D แล้วก็ E นะคะ เรียบร้อยเลย